โอ้ยดีจังเลย อ๋อ เขามีทริปใหญ่มาด้วยไงเขาก็เลยทำให้ดู โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อีกสองเพลงนะคะอีกสองเพลง
อะไร โอ้ยไปหน่อยแล้ว
มาต่อ
มากเลย
ตะวันโยกแสงถึงเมื่อแลงตอนเล่นกัน มาสนุกสนานเที่ยวสาวไทดำ ที่นี้มีมานานนมเราชื่นชมเป็นวัฒนธรรม สวยจริงไม่ดอกประตูไปมาหาคู่ที่นั่งรำไปมาหาคู่ที่นั่งรำ
<laughs> เขามีบรรยายด้วยเนาะ
เอ้ยเฮ็ดผู้เดียวเลย
น่าจะมีบรรยายอะไร จริงถ้าเรามากลางวันก็น่าจะดีเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะบ้านเนาะ อันนี้ก็คือ
อันนี้เล้าข้าว
เล้าข้าว
ค่ะของยุ้งข้าว
นี่นะคะ อันนี้ออยนะคะ
ค่ะ
คนจังหวัดเลยของแท้วันนี้พามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์หมู่บ้าน
หันหน้ามาทางนี้
หมู่บ้าน
ไทยดำ
ยิ้ม
ไทยดำ
นะ
สวย
บ้านไทยดำก็คือ แล้วเขาพูดภาษาเหมือนกันกับออยไหม
เออใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าคนละวัฒนธรรมใช่ไหม สังเกตว่าหมู่บ้านไทยดำคือใส่เสื้อสีดำเนาะ
ค่ะ
โอ้อันนี้เล้าข้าวเขาเนาะ เล้าข้าวแล้วก็อันนี้ก็บ้าน อันนี้ก็บ้านโบราณเขา ข้างล่างก็จะมีขายของที่ระลึกไว้อุ้ยดีจังเลยอ่ะ อันนี้ชุดเขาเหรอ
ค่ะ
อืม
ประจำถิ่น
ชุดประจำถิ่นเขาเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูชุดประจำถิ่นเนาะโอ้มีของประดับเครื่องประดับมากมาย ค่ะ คุณขอเดินไปดูหน่อยนะคะ โอ้นี่ไงเสื้อ เก๋มากเลยดูสิ เนาะแล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยเป็นกระดุมกระดุม กระดุมสวยจังเลยอ่ะอื้อหือ อ๋อก็เป็นผ้านะคะ ปึ๊บแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมัสตุงแขวนนะคะ มีผ้าถุง ขายตุงด้วย ตุงใยแมงมุมนะคะทุกคนใกล้จะปิดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ปิด5 โมงเย็นเปิดกี่โมงนะคะ6 โมงถึง5 โมง อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบพวกขายของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีผ้าต่างๆ มีผ้ามีกระเป๋านะคะอู้นี่ไงกระเป๋าน่ารักจังเลย อืม ก็มีข้าวต่างๆ กระติบข้าว
ๆอืม
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย มันเป็นกระเป๋าเขานะคะ นี่ โอ้ อันนี้คือ
ดูดค่ะตัวแรก25 บาท
แร่ดูดนะคะ ดูดเงินดูดทอง อุ้ย มันดูดแบบสุดๆเลย
เดี๋ยวให้พี่ดาราเข้าไปถ่ายด้วยก่อนนะคะ อ้าวดาราอยากเข้าสู่ อ่า อ่า อ่า
นี่ก็ตัวละ25 บาทค่ะ
เอาบอกไป
พวงกุญแจสวย อืม นี่ค่ะ
สองทุ่ม
ว้าวค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูออยเล่นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าไม้กระดกด้วยเอ้ยอันนี้เคยเห็น อันนี้เคยเห็น เคยเห็นแต่ว่าน่าจะเล่นยาก พี่ว่าน่าจะเล่นไม่เป็น ไม้จังแจ๊ะเหรอ ไม้จังแจ๊ะนะคะ อืม ไปได้ไหม เอาได้ไหม ลองดิ ต้องให้น้องมาเล่นให้ดูเนาะ อันนี้ไม้จังแจ๊ะ เดี๋ยวกำลังไปตามน้องให้มาเล่นให้ดู ยากอยู่นะออย
ได้ไหม
มันยากอยู่นะ นะ เดี๋ยวน้องเขาจะเล่นดู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
คนสี่คนไป
ฮะ
ไม้โทเคงไม้โทเคง
ไมโครเค้ก
ไม้โทเคง นี่เด้อโอ้ยนี่มันแบบต้องใช้การทรงตัวที่แบบสุดยอดเลยนะ เขาจะเล่นอันสูงๆใช่ไหม
ไปล้างถ้วย
อ้าว มาเร็วมาเร็วเล่นอันสูงๆเลยค่ะ ดีจังเลยอ่ะ เขาเป็นแหล่งรวมเด็กๆก็จะได้มีกิจกรรมทำนะคะ อืม ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีเด็กๆมาที่นี่เหรอคะ ถ้าวันธรรมดาล่ะคะ ไปโรงเรียน
มีคนรุ่นประมาณค่ะ
อ๋อ ที่จะมาแทน เขาจะแบบผลัดเวียนกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ โอ้ยดีจังเลยเนาะ ดีจังเลย อ่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบาย <laughs> ค่ะ อ๋อ เอาไว้เล่นใช่ไหม อ๋อ
ไปเก็บของเก็บขยะเก็บกะโหล
อ๋อ เล่นอย่างนี้เหรอ ไม่ถึง ออยไม่ได้เลย โอ้ no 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 เขาทำแล้ว โอ้ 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 อ้าเข้าแล้ว โอ้โห
น้องตรงนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็นของเล่นนะคะ โอ้น่ารักจังเลยเด็กๆของเล่นนะคะโอ้ยโชคดีมากเลยโอ้ย
ถ้าจะบริจาคก็ได้นะคะ
โชคดีมากเลยที่ เรามาทันเวลาพอดีนะคะ ที่นี่ก็8 โมงจนถึง เนี่ยค่ะ5 โมงเย็นนะคะ5 โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นของ ตรงมันมีหลายจุดเลยนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านไทดำนะคะ อันนี้ก็จุดอื่นก็ตรงโน้นนะคะเขาก็ทำเป็นแหล่งวัฒนธรรมเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีซุ้มกาแฟด้วย
อืม
บ้านนาป่าขนาด เป็นวิสาหกิจชุมชน
ใช่ค่ะ
ตุ้มนก ตุ้มหนูไทดำและของที่ระลึกไทดำบ้านปฏิภาณ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ เป็นหมู่บ้านไทดำอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพามาดูต้นดอกฝ้ายก่อน นี่ไงที่เขาบอกว่างานดอกฝ้ายเมืองเลย นี่ของจริง <laughs> ใครไม่เคยเห็นนะคะ ก็ต้องมาดูที่นี่นะคะ
จะมีสองสีนะคะ อีกสีนึงมันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
อันนี้สีขาว
อันนี้สีขาวที่เขาไปทำผ้าห่ม
ใช่ค่ะ พันธุ์อีกนึงมันก็จะเป็นพันธุ์ตุ้ยพันธุ์อะไรนะคะ
อ๋อ แล้วผ้าห่มเมืองเลยนะอุ่นมากเลยใช่ไหมเขาบอกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่า นี่ก็ขายของขายกล้วยบวชกล้วยทอด ก็ขายของนะคะอ๋อมีขนมปังปิ้งด้วย นี่แล้วก็มีอาหาร สลัดโล ว้าว ของกินเยอะแยะเลย ศูนย์วัฒนธรรมไทยดำหมู่บ้านป่าหนาดนะคะ นี่ เราก็จะเข้ามาตรงนี้ ฟรีบนี่นะคะ เราก็จะเข้าซุ้มตัวนี้แหละค่ะ ว้าว อืม กำลังทำสวัสดีค่ะ
ยายยังไม่ได้ใส่
นี่บ้านวัฒนธรรมเขาจะทำโคมไฟ
เริ่มที่ยายใส่เสร็จ
อ๋อ
โคมไฟ
ค่ะ
ตรงนู้นนะ
จ้านั้นยายใส่แล้วเสร็จแล้วค่ะ
อืม
มีโมบายโคมไฟค่ะมีผ้าถุงมีผ้าคลุมไหล่ลูกจ้า
อ๋อเป็นโคมไฟ อืม อืม ดีจังเลย สวยจังเลยค่ะ
นั่งทำเนี่ยลูกเอ้ยที
อ๋อสวยจังเลย
ละเส้นทีละเส้น
อืม
จ้า
โอ้อันนี้สวย
จ้า
บาง
ยายยังไม่ได้ใส่เลย
นักท่องเที่ยวก็มาซื้อไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมคะ
ค่ะมาซื้อ
ขายยังไงเหรอคะอันนั้น
มีอันใหญ่แบบนี้ก็150 คู่หนึ่งก็ 250ค่ะ
อ๋อไม่แพงอืมอืม
อันเล็กก็อันละ100จ้ะ
อ
เล็กก็มีรุ่นจิ๋วก็มียายทำค่ะ
ืม อืม
จ้า
นี่ค่ะคุณยายทำเองเลยนะคะ
จ้ายายทำเองค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ยายทำเองนะคะโคมไฟไทยดำจ้า
โอ้ โคมไฟไทยดำขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นจุดเรียนรู้ภาษานะคะอ๋อ ไม่รู้เรื่องละคะเดี๋ยวดู กอไก่ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อืม ตึ๊ดงองูจอจานจอจานทำไมเป็นนอหนู จอจานเป็นนอหนู อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ที่เป็นผ้าฝ้ายนะ อ๋อเป็นผ้าอย่างนี้ผ้าถุงเขาก็สวยนะ อืม
อันนี้เป็นผ้าหมักโคนนะคะลูก
นี่แต่โคมไฟสวยนะ อ๋อผ้าหมักโคน
นี่ยาย ผ้าหมักโคนยายตัดเชือกมาก็มีค่ะนี่เชือก
อ๋อ ถ้าผ้าหมักโคนจะสังเกตว่ามันจะนุ่มๆเนาะ
จานิ่มค่ะอันนี้เป็นผ้าฝ้ายลูกยายทอมือเองหมดเลย
อืม ทอมือเองหมดเลยผ้าฝ้าย
จ้ะอันนี้เป็นนางหามของไทยดำเขาลูก นางหามที่ยายใส่
อืม อ
ยายนุ่ง อันืนี้เป็นของแตงโมค่ะ
ม อืม
อันนั้นเป็นผ้ามัดหมี่จ้ะ
ผ้ามัดหมี่ค่ะ
ผ้าหน้าเดียวนะไม่ใช่สองหน้าค่ะลูกจ้า
อืม
จ้ะ ผ้ามัดหมี่นุ่มดีเป็นผ้าหน้าเดียวค่ะลูก
นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มนะคะทอมือใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะทอมือค่ะ
ทอมือหมดเลย
ดูได้ถามได้
ลูกประคบ
ข้างในเข้าไปดูได้ลูกมีผ้าคลุมไหล่
ค่ะ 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 ขายดีไหมคะ มาได้เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็มาเที่ยวกันนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมไทยดำนี่มีกี่ทอด้วยนะคะ มีหลายจุดนะคะที่ให้ดูตรงนี้เนาะนี่เป็นผ้านะคะ ที่เขาขายกันผ้าถุงที่เขาซื้อนั่งใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน มันเป็นล็อกๆของใครของมันเลยนะเนี่ย ล็อกๆขายของใครของมันเลย นี่ไงอันนี้น่ารักมากเลย เห็นไหมอันนี้เขาจะเรียกตุงอุ้ยน่ารัก นี่นะคะทำอันเล็กๆจิ๋วๆนะคะน่ารักมากๆเลย เห็นอยู่เชียงคานเยอะเลยแบบเนี้ย อืม อืมเป็นแบบทรงนี้เลยเนาะแล้วก็ใต้ถุนก็แบบสามารถทำแบบอยู่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ จะมีเตาอันนี้เป็นจำลองนะคะเตาไฟก็จะประมาณนี้นะคะ อืม อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่เป็นเครื่องแต่งกายนะคะสวยจังเลย น่ารัก
เออบอกออกนี่เขามาเปิดนะฮะ บอกเอ้ยดีเอ้ย มาเปิด มาไปไหน